สวัสดีครับเพื่อนๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนบอลสิงคโปร์นะฮะก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยในเย็นวันนี้นะครับหรือว่า สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ทุ่มครึ่งนั่นเองนะฮะทางช่องเจ็ดสีเช่นเคยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่ในแฟนเพจ Facebook ของสิงคโปร์ฟุตบอลเฟเดเรชั่นนะฮะแอดมินก็ไปเก็บตกมาก่อนที่เขาจะพบกับทีมชาติไทยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็เข้ารอบไปแล้วนะฮะนัดนี้ก็เป็นการชิงอันดับหนึ่งของกลุ่มนะฮะก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจนักกีฬานักบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมคอมเมนต์ของแฟนบอลสิงคโปร์กันเลยนะฮะโดยคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าฉันคิดว่าไทยอาจจะเฉือนชนะเราแต่ก็ขึ้นอยู่กับการพักตัวผู้เล่นเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บอยู่บ้างทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมานะฮะได้ผลเสมอน่าจะโชคดีมากแล้วถือว่าไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมานะฮะนัดที่เจอกับทีมไทยเราต้องมีรูปเกมที่ไวและเคลื่อนบอลให้รวดเร็วขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะฮะอาจจะเป็นเกมที่ทั้งสองทีมไม่ได้จัดเต็มมากเท่าไหร่เพราะเข้ารอบทั้งคู่แล้วอาจจะลองตัวผู้เล่นใหม่มากกว่า คอมเมนต์ต่อมานะฮะ ด้วยวิธีการเล่นของพวกเรายากมากที่จะเอาชนะทีมไทยได้พวกเราต้องมีสมาธิผู้เล่นต้องช่วยกันและขอให้ทีมเราเนี่ยมีโชคที่สามารถชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมานะฮะฉันคิดว่าทั้งสองทีมเข้ารอบไปแล้วนัดนี้อาจจะพักตัวหลักและส่งสำรองซะส่วนใหญ่ น่าจะเป็นสกอร์ต่ำหรืออาจจะเสมอกันได้คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันเป็นห่วงสิงคโปร์เราทำให้ thailand ดูเหมือนเป็นทีมระดับโลกผมมองว่าเราอาจจะแพ้ สองศูนย์ ถ้าเราไม่ปรับปรุง อันที่จริงเรากำลังถดถอยและนั่นก็น่ากังวล คอมเมนต์ต่อมานะครับไลออนผมเชื่อพวกคุณทุกคนสามารถทำมันได้สำหรับบิ๊กแมตช์ในวันเสาร์นี้ นักเตะไทยเล่นเป็นทีมได้ดีและเล่นกลได้เก่งแน่นอนเรามีความแข็งแกร่งที่ดีเช่นกัน และคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะ เป็นเกมที่ยากแต่เป็นการเตรียมตัวที่ดีเพราะสองเกมถัดไปสำคัญที่สุดโชคดีนะสิงโตหวังว่าพวกเขาจะทำให้มันเป็นจริง นี่แหละครับผมก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลสิงคโปร์นะฮะในเพจของสิงคโปร์ฟุตบอลเฟเดเรชั่นนะก็ที่ที่มินแปลมาเนี่ยก็หลักๆเนี่ยก็เป็น คอมเมนต์เกี่ยวกับว่าเออเขาก็คิดว่าทั้งสองทีมเข้ารอบแล้วอาจจะพักตัวหลักอาจจะเก็บตัวเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เขาก็ยังคิดว่าไทยยังแข็งแกร่งกว่าเขานะฮะก็นั่นแหละครับผมเป็นความคิดเห็นที่แอดมินเก็บมาฝากนะครับแล้วยังไงก็เราก็ต้องไปดูในเกมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะฮะหรือว่าวันนี้นี่เองนะฮะก็นั่นแหละครับตามเชียร์กันต่อไปเราก็อยากเข้าเป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะฮะเพื่อจะได้มีโอกาสเจออันดับสองของสายอีกสายหนึ่งแต่ว่าเจอใครก็ได้ครับถ้าเราอยากเป็นแชมป์นะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ